ไปหนีแดดกัน สู้มั้ง
นี่ถึงอ่างประแสแล้วเนี่ย โอ้โห มองไม่เห็นรถเลย ดู ทะเลหมอกค่ะ เนี่ย ปกติเราก็จะเห็นนะ
เยอะมากวันนี้
โอ้วันนี้เยอะไม่ไหว6 โมงกว่าแล้ว6:21แล้ว โอ้โห ดูอ่างประแสนะคะ เนี่ยมองไม่เห็นรถเลย
ไม่ใช่อ่างเนี่ย
ไปมาจอดตรงนี้แหละ ดูนี่อ่างนะคะ
ไม่ใช่อ่างหรือเปล่า
โอ้โหหมอกเยอะมากวันนี้
มันมีแต่หมอก
พออย่าไปใกล้ซาเล้งเขานะ นี่
ลงไปถ่าย
สถานที่วิ่ง เดี๋ยวจะลงไปถ่าย
ถ่ายโอกว่าชัดกว่า
โอ้ยดูดิ หมอกเยอะมาก ทะเลหมอกของแท้ ทะเลหมอกของแท้นะคะวันนี้ นี่มีจักรยานปั่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่องพ่อดำแม่เพลิน Family นะคะ
ครับผม
วันนี้ก็มาวิ่งเช่นเคย
วันนี้พ่อมา test เช็คอาการบาดเจ็บ เช็คอาการบาดเจ็บ เอ็นขาครับเอ็นขา ลองมาเช็คดู
นี
แล้วก็มารับ
่
บรรยากาศทะเลหมอก ที่อ่างประแสครับ
โอ้ย นี่นะคะวันนี้หมอกลงหนักมาก
ตอน
6:23แล้ว เรามาสายนะวันนี้เพราะว่า มันสว่างช้าเนาะ นี่ นะคะ นี่ หมอกเยอะมาก วันนี้วันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2566 นะคะ เวลา 6:24 น.นี่ เรายังไม่ทันได้วิ่งนะวันนี้เพราะว่าเรา มาช้าหน่อยเพราะว่ามันสว่างช้าแล้วจะมองไม่เห็นถนนก็จริงๆเลย
มองไม่เห็นทางเลยอ่ะ
หมอกอ่ะเต็มไปหมดอันนี้ก็ใส่หมวกไว้นะคะกันน้ำค้างกันหมอกมันลง วันนั้นที่ไม่ได้ใส่ก็คือหัวเนี่ยขาวแล้วก็เปียกหมดเลยนะคะ โอเคเราจะมาวิ่งท่ามกลางทะเลหมอกกันนะคะออกกำลังกายตอนเช้า นี่
เดี๋ยวพ่อจะไม่ต้องใส่ผ้าดูเดี๋ยวจะลองดู
<laughs>
ว่าน้ำหมอกมันจะติดหัวพ่อเยอะไหม
เดี๋ยวค่อยถ่าย ไป
อ่ะถ่ายแล้วนะถ่ายทะเลหมอก ถ่ายช่างใหม่ด้วย
สวัสดีค่ะ
ครับ มีแต่หมอกมีแต่หมอกวันนี้
ไม่ถ่ายอยู่ในนั้นน่ะ ก็เลี้ยวไป
มาวันนี้ มาวิ่งกันคู่
เนี่ยบอกให้เอามือ จะได้แค่
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สุดทาง มองไม่เห็นสุด วิ่งกัน วิ่งกับทะเลหมอกวันนี้วันครูเราก็ต้องวิ่ง ขนตาเริ่มจะมี น้ำแล้วแม่
วิ่งวิ่งอันเนี้ย
ขนตาเริ่มจะมีน้ำแล้ว มันก็สนุกไปอีกแบบนะ วิ่งกับหมอก
นี่มีจักรยานมา
มองไม่เห็นใครเลยอะ เนี่ย
เขาเปิดไฟ
ยิ่งข้างล่างยิ่งมองไม่เห็นอะไรเลย ดีครับ
ดีค่ะ
เจอนักปั่น
โอ้ อันนี้ อ่าง น้ำ
ประแส
โอ้
ทุกวันจะเห็นนะแต่วันนี้ไม่เห็นอีกแล้ว สุดสันอ่างแล้ว เริ่มจะเห็น บรรยากาศ ขึ้นมาหน่อยนึง กลับตัว บรรยากาศ ทะเลหมอก อันนี้ด้านล่าง นักวิ่ง ไปแข่ง5 โลใช่ไหม29เนี่ย สมัครไปแล้ว บนเขานะ5 โลแต่วิ่งเขานะ เขาจุกเขาเรียกว่าเขาจุก
เดินเอา
เดินก็ไม่ได้ถ้วยรางวัลสิ
มันเมื่อยก็ต้องเดิน ไม่ได้ก็ช่าง
ไปซ้อมไปเรื่อยๆงั้น
ขอให้ได้วิ่ง
5 โลยาวไป ซ้อมครับซ้อมวิ่ง สู้ๆแม่เพลิน
ออกกำลังกายยามเช้า
ไป5 โล พ่อดำไป10 โลครับวันที่29ซ้อมไปเรื่อยๆซ้อมกับทะเลหมอก อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า พูดอะไรบ้างดิ
ไกลเกิน
<laughs>
พูดอะไรไม่ออกอะตอนนี้
อ้าวเขาพูดอะไรมั่ง ซ้อมวิ่ง
โลที่6แล้วนะคะ วิ่งไปรอพ่อ พ่อจะวิ่ง ไปอีกรอบหนึ่ง พาชม บรรยากาศทะเลหมอกภาคตะวันออกนะคะ พูดไม่ค่อยได้เหนื่อย นี่ <sighs>
ได้อยู่ไหมมึงได้อยู่
เดินเอาได้ไหม
ได้
กลับแล้วนะ <laughs> วิ่งกลับแล้ว วิ่งให้ครบ6กิโล ทะเลหมอก โอ้ นี่จะเป็นข้างล่างนะคะ มองไม่เห็นถนนเลย นี่ก็คือ แม่คะนิ้ง นี่ เป็นหยดน้ำค้าง ตรงหยักใย ตรงต้นไม้ เนี่ย เป็นหยดน้ำค้าง นะคะ หยดน้ำค้าง ใกล้ถึงที่เรา จอดรถอีกครั้งแล้วนะคะ มองไม่เห็นรถเลย นี่ อีก50 เมตรจะครบ6กิโลก็จะหยุดแล้ว วิ่งไปด้วยเดินไปด้วย ครบ6กิโลแล้วนะคะ นี่ ครบ6กิโลแล้ว40นาที เพจ6 39 6กิโลกี่โมงละ 7:12 นาทีนะคะณเวลานี้ ก็เริ่มสว่างขึ้นหมอกก็จะ ค่อยๆจางลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันสว่าง แล้วนะคะนี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยู่แถวอ่างประแส อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองถ้าอยากชมทะเลหมอกมาถ่ายรูปสวยๆ ตอนเช้าก็แนะนำได้เลยนะคะ มาวิ่งมาเดินมาปั่นได้หมด เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพ่อดำแม่เพลิน Family ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยคือเหนื่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย